ความฮักซัวๆเอาไปตัวผู้อื่นโลดอายโปรดอย่ามาทำร้ายใจ เพราะน้ำตาคงไหลกระเซ็น ยามน้องฮักน้องก็ฮักจนเพื่อใจบ่เป็น ยามเจ็บและเจ็บแน่นๆสาธุเด้อหรือเป็นย้อนกรรมเวรของใจน้องนี้
สวัสดีค่ะ
สันดาสวัสดีกันลูกสวัสดีค่ะ
พบ พบช่องต้องบ่าวนิพล คำตากล้า
โอ้ อะ
สันดาสวัสดีค่ะลูก
มิงกะลาบา
<laughs> ลูกก็มาว่าเอาน้ำเลย
สวัสดีครับ อันนี้ลูกครึ่งไทยลาวครับที่แอว อันนี้ลูกครึ่งเมียนมาครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็น โมเมนหลานเนาะเอื้อยเนาะ
ฮะ
อันนี้เป็นเหลนเนาะ
<laughs> อันนี้ก็ร้านเราได้แม่มัน
อันนี้หลาน อันนี้หลานบ่าวนิพนธ์ครับแต่ว่า ไล่กัน นี่น้องส้ม น้องส้มนี่เป็นลูกของเอื้อย อันนี้เอื้อยลูกพี่ลูกน้องครับ
สวัสดีค่ะอืม
อันนี้ก็เลย อันนี้เป็นหลานแล้ว อันนี้เป็น ข่อยเป็นน้องเจ้า อันนี้ต้องเอื้อนข่อยหน้าเนาะ อันนี้เป็นหลานข่อยตัวนี้
เออ
อันนี้เหลนตัวนี้ บ่าวนิพนธ์มีเหลนแล้วครับ เอ้า อันนี้ทีเอลไทยลาวค่ะ อันนี้
สันดา
มิงกะลาบาอายกล้องครับอายกล้อง มิงกะลาบา สวัสดีค่ะกันเร็วไฮ
สวัสดีค่ะสวยๆนะลูกสวัสดี
ไฮ
สวัสดีค่ะ
คาสดาโอ้สวยมาก นี่ครับ อันนี้ลูกครึ่งลูกครึ่งครับ
กำลังอายอยู่
อันนี้ก็ลูกครึ่งกันครับ ลูกครึ่งพม่า
<laughs>
พ่อเป็นนักธุรกิจอยู่พม่า
อืม
ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้พ่อ พ่อสารแห <laughs> พ่อเฮ็ดสวน
ไอ้ยางเดี๋ยวลูกเอาลงยาง
นักร้องดังมายามเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งว่า
อยากที่ปก
นักร้องดังมาเยี่ยม ใครเอ่ย
เบอร์คิตตี้ตัวเปียก
เดินไปลูกมาเดินไป
สองสาวกำลังพากันไปเก็บบักทั่วมากครับ สวัสดีค่ะ น้องเอ๋ พัชรพรโอ้โหโอ้โห โอ้ยดีใจครับดีใจมาเยี่ยมมายามมาเลยพากันไปเก็บบักทั่วมา
ค่ะ งามแฮงนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ นี่สุดยอดเลยเขาบอกว่าคนงามปลูกหยังก็งาม
อ่
นะคะ
เออ ยองเจ้าของเด้อเจ้าของก็ปลูกคือกันปลูกถั่วคือกัน
า ครับ พี่น้องจำได้ป่ะครับนี่ ที่ ไปอ่าเข้าไปเบิ่งฟังเสียงสดๆอ่าสดๆจากทอนนะ
ค่ะ
เพลงใหม่
ฮะ
เพลงเพลงเพลงอะไรไหมเพลง
เพลงใหม่
ฮัก
เพลงใหม่ของเอไหม
เพลงใหม่นี่แม่จ๊ะ
ความฮักซัว
ที่พี่เอร้องอยู่นี่
อ๋อ อันนั้นเพลงน้องก๊อฟ
โอ้ว่ะ
เพลงใหม่ก็มีค่ะ เพลงอ่าบอกใจอู้หลายเพลงเด้เฮ็ดรอบนี้เฮ็ดหลายเพลงเลย
เอาเพลงใหม่ที่
ไม่เจริญปุระ
บ่แม่นอหย่างก็ฮักความฮักซัวๆเออ
อ๋ อ ความฮักซัวๆเอาไปตัวผู้อื่นโลดอายโปรดอย่ามาทำร้ายใจ เพราะน้ำตาคงไหลกระเซ็น ยามน้องฮักน้องก็ฮักจนเพื่อใจบ่เป็น ยามเจ็บเลยเจ็บแน่นๆสาธุเด้อหรือเป็นย้อนกรรมเวรของใจน้องนี้ สาธุเด้อหรือเป็นย้อนกรรมเวรของใจน้องนี้ บ่ต้องมาเว้า ว่าอ้ายฮักน้องส่ำใด เก็บความฮักของอ้ายคืนไป แค่เศษใจน้องก็บ่ต้องการ ปากก็บอกว่าฮักแต่ไปกับเขาคนนั้นอ้ายสองคนมีความสัมพันธ์ แบบใดน้องก็พอสิฮู้ คนใจร้ายแกล้งฮักบ่ยากปานใด แต่คนจริงใจ ฮู้บ่ว่าแกล้งเจ็บบ่เป็น ความฮักซั่วๆเอาไปตัวผู้อื่นโลดอายโลดอย่ามาทำร้ายใจ ล้นน้ำตาคงไหลกระเซ็น ยามน้องฮักน้องก็ฮักจนเพื่อใจบ่เป็น ยามเจ็บเลยเจ็บแน่นๆสาธุเด้อหรือเป็นย้อนกรรมเวรของใจน้องนี้ ขอบคุณค่ะ
ว้าวโอ้สุดยอดครับสุดยอดขนคิงลุกเนี่ย
เดี๋ยวผลงานเพลงใหม่ก็จะออกแล้วนะคะ
สุดยอด
หลายเพลงอยู่ เฮ็ดมาเทื่อนี้คือเฮ็ดเพลงไว้เทื่อเดียวเลยแต่ว่าค่อยๆ
อยู่ไสอยู่ไสเพื่อพี่น้องไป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 เบิ่งไปรับฟัง
ปล่อย ทางช่อง ตอนนี้ก็ ก็ ก็วางแผนไว้ว่าจะปล่อยหลายช่องอยู่นะคะ <laughs>
เอาช่องเจ้าของแล้วกันช่องเจ้าของมีหยังให้พี่น้องฟังวะ
อ๋อช่อง อ๋อ มีนะคะ จะมีผลงานเพลงเซาเว้านะคะ เซาเว้าก็คือ
อ๋อ
บ่ปาก บ่ต้องเว้า บ่ต้องปากแล้ว
ช่องน้องเอครับเป็นเป็น
อืมเอ๋พัชรพรเลย
กับ อ่าก็เป็นการเฮ็ดกับข้าวพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ สำมะ
ไปหน้าไปให้ไปให้ไปหน้าเห็นเห็นสวยๆสิไปให้ไปหน้ากันครับพี่น้องครับ
อันสำมะปิ
ครับให้พี่น้องไปตามซองเบิง
<chuckles> ค่ะตามช่อง
เอาเอานางเอกนางเอกไปจักเพลงนะจักหน่อยนะ
อา เอาจักเพลงแหน่นางเอก
แล้วรถตะเบายังเบาอยู่คันลองเพลงเนี่ยฝนตกน้ำท่วมเลย
อือนางเอก
เดี๋ยวมันสิท่วมโคกหนองนา
ครับ
นางเอกทางนี้ต้องปลูกผักปลูกหญ้านะคะ
เด้
อืมอู้สวยมาก
ค่ะ
บรรยากาศตอนเย็นสวยมาก
ใช่ค่ะบรรยากาศคือ
คนก็สวยวิวก็สวยสวยมากเลย
บรรยากาศดีมาก
ครับ
ๆ นะคะ ถือว่า
อู้ที่แอลกับกับเพื่อนครับไอ้กับกับเป็นพี่น้องครับ
ถือว่าได้บอกเลยว่าเป็น เป็นความใฝ่ฝันของเอ๋คือกันนะคะ อ่า รับ รับผู้สนับสนุนนะคะ ใครที่อยากแบบว่า เออ เลี้ยงดู อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs> ใครอยากเลี้ยงดูปูเสือนะคะ
เออ นะคะ ซื้อไร่ซื้อนาให้ก็มาเด้อจ้ะเด้
อ๋อ
อ <laughs>
ไป ไปตามเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอเพชรพรครับเมื่อนี้เพิ่นไปเก็บบักทั่วมาสองสาว
ค่ะ ค่ะ มากินข้าวกินน้ำ มื้อนี้มา อ่า โคกหนองนานะคะของพี่บ่าวนิพนธ์นะคะ
อืม
มาเยี่ยมเยือน เพราะว่า เอฟ ซี ของพี่บ่าวนิพนธ์นี่ล่ะ เล่าลือมาก ๆ เลยนะคะ บอกว่าให้น้องเอ๋มา มาให้ได้ก็เลยมื้อนี้มา
โอ้ยดีใจครับดีใจ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากเห็นภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็สิมีการกินข้าวกินน้ำนะคะฝากท้องนะคะ
ครับ
มื้อนี้มาฝากท้องที่นี่
ครับ ครับ
กินตำถั่วหวาน ๆ <chuckles>
โอ้ดีใจมากครับ
ค่ะ
ดีใจมากครับเมื่อนี้มีน้องสาวเป็นนักร้องชื่อดังมาเยี่ยมครับโอ้สวนบ่าวนิพนธ์นี่ได้การขนาดเลย
<chuckles>
อาจารย์ศรีคันโซก็มา
ค่ะ
อาจารย์ศรีคันโซนี่เป็นเป็นปรมาจารย์นิทานกล่อมเป็นครูเพลงผมนะ
แม่น ๆ ค่ะ
ครูเพลงที่แต่งเพลงให้
เอ๋ก็รู้จักเพิ่นอยู่
เออแต่งเพลงให้
แต่เพิ่นน่ะบ่รู้จักเอ๋ดอก
บ่เพิ่นเพิ่นต้องฮู้จักแหม่เพิ่นฮู้จักอยู่ละอาจารย์ครับฮู้จักบ่ครับเนี่ยอาจารย์ศรีเพิ่นรับชมอยู่แต่เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาเอง
<laughs> ค่ะ
กะมีโอกาสที่เรียบร้อยแล้วนี่กะจะเชิญน้องเอมาอีกรอบนึงแบบ
ค่ะ เฮ็ดมินิคอนเสิร์ตบ่
แม้นมีเวทีให้น้องเอขึ้นไป
โอ้เลิศๆ
ครับกอมพี่น้อง
ๆๆค่ะ
เอฟซีบ่าวนิพนธ์จะเชิญมา
เตรียมเพลงมาจัก แปดสิบ ผลงานเพลง เอาอยู่นะคะในคืนนั้น <chuckles>
แมน ครับ ก็คือน้องเอร้องเพลงเลยบ่ได้กินข้าวกินน้ำน้ำมูเลยล่ะ
ค่ะ โดดน้ำ หาปูหาปลาไปเนาะช่วงกลางวัน
<laughs> กะจิกะ
เออ คือสิคักเอ๋ว่า
กะ กะจะเชิญมาร้องเพลงแล้วก็มากินข้าวหัวพี่หอมน้องครับ
ค่ะ เอาไว้พอดีนะคะ ช่วงเอ๋เห็นแล้วว่าพี่บ่าวนิพนธ์กำลัง อ่า ปลูกผัก ปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวอีกต่อไปนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กของเน็ตไอดอลนะคะ เดี๋ยวต้องมากันนะคะ
อ่าอยู่นี่มีชื่อนะ
บรรยากาศโคตรดีเลยอะ
อยู่นี่มีชื่อนะ
ชื่อว่า
YouTube Land
ยูทูบแลนด์
ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขง
โอ้โฮ
อยู่นี่เดี๋ยวเชิญ เอฟ ซี ไอจะเชิญยูทูบเบอร์ทั้งสปปลาว
ค่ะ โอ้
เวลาที่ด่านเปิดกับเขามา
ค่ะ
meeting กันหลายช่องหลายช่องเดี๋ยวจะเชิญมา meeting กันอยู่นี่กะเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดไว้เพื่อเฮาไม่ต้องไปซื้อตลาดไง
ค่ะ แม่น
เวลา เอฟ ซี มาอยากกินหยังเฮาเมนูหยังตำบักหุ่งเวลา
ปิ้งปลา
อ่าทีมงานมากอะไปเด็ดเอาเลยแล้วก็ไม่เฮ็ดกินกันแบบ meeting ร่วมมิตรพี่น้องไทยลาว
พี่บ่าวนิพนธ์ต้อง ต้องเฮ็ด อ่า คอกไก่ไว้พร้อมนะคะ เพราะว่า
เฮ็ดครับเฮ็ดเฮ็ด
คิดว่าทุกคนก็สิมักต้มไก่ต้มหยังนะ
<laughs>
ต้องเฮ็ดเล้าไก่ไว้ทางหลัง
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ มีเมนูต้มไก่อยู่
โอ
ปลาไปเบิ่งปลาเดี๋ยวปลามันสิไหม้
้
ไปเออเผาปลาไว้พักกันมาเก็บถั่วไปครับ
เออ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นปลาเผาหรืออิหยังก็บ่รู้นะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเหลือเค้าโครงหรือเปล่า
นะตาม
อืม
สาวเอ๋ พัชรพรมาเบิ่งปิ้งปลาบ่านี่เก็บถั่วมาแล้ว
กินสิบ่ล่ะ หวานนะคะ หวานค่ะ
กำลังเอกเขา
อืม
น้องปิ่นนี่กำลังปิ้งปลา
ได้ยัง สุกแล้วละ
เนี่ย
ว้าว
ปลานี่
ปลาที่เอซื้อมา
น้องเอเอามาฝาก แต่สงสัยจะซื้ออยู่คำตากล้าครับเบิ่งละ
<laughs>
แน่น <laughs> ตลาดปลาคำตากล้าครับนี่ตอนนี้เรายังได้ได้ซื้ออยู่
อืม เพราะว่า
แต่ว่าอีกจังน้อยอีกจังน้อยปลาเลี้ยงไว้หลายบ่ได้ซื้อแล้ว
ค่ะ ก็คิดว่า สิมาใส่บักถั่วข้างหน้าค่ะ ก็เลยคิดว่า โอ้โฮตำบักถั่วกับปิ้งปลามันต้องเข้ากัน
อืม เข้ากันมากเข้ากันมาก
ค่ะ
ตำถั่วกับปิ้งปลา สิได้ตำว่าเด็ดกินเบิดล่ะ
มันหวานแฮง
กินกินได้เลยเพราะว่าไม่ได้ใส่สารเคมี
ว่าปลอดสารพิษ
ใช่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
แค่ใส่ขี้แค่นั้นเอง
ใส่ขี้วัวขี้ควายธรรมดาบ้านเรา
<laughs>
เนี่ยสุกนะครับ
ถูกแล้ว
ปิ้งปลา
อืม สวยงามมากเลยอะ
จับเด้อ
โทเอิญผู้ไทยดำ แอดเวนเจอร์มาอยู่บ่รู้ว่าผู้ไทยดำจะไม่กิน
อืม
เผาปลากับน้องเอ๋ พัชรพร บอกอยู่ครับว่าเมื่อนี้มี นักร้องดังมาได้พี่ผู้ไทยดำไว้สนดอกมามากินปิ้งปลาต้องกันดอก
สาธุเด้อ ดังอีหลีนำแน่เนาะ
<laughs>
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวตามเข้าครัวไปเดี๋ยวให้มื้อนี้
ไปเดี๋ยวตำมักถั่ว
มื้อนี้พัชรพรบ่เฮ็ดหยังเลยค่ะ เพราะว่าพัชรพรมาเป็นแขก ก็คือนางเอกเพิ่นสิจัดการตำบักถั่วสู่กินมื้อนี้ ไปค่ะ เข้าครัวค่ะ
มาแล้วเบิ่งนางเอกเขา
พาไปทาง
ตำทั่วครับบ่เนี่ย ไม่นี่บ่เกี่ยวกับ
ทั่ว
กับบาวนิพนธ์นะครับนี่ไม่นี่เป็น
ไม่ไม่ไม่ของพี่เอ
ไม่ช่องน้องเอ๋ พัชรพรครับ
อุ้ย
ค่ะ เอาอะไรคะ
เอ๋เขาจะตำถั่วกินกับเผาปลาแซ่บๆครับ
กินกับบ้านเฮาเนาะ
อันเอาน้ำน้ำในถังไอ้นี่ไปเอาน้ำให้พี่เอนะ
อืม บ่เป็นหยังค่ะกินแล้ว มา
ตามตามสบายเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ
ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่ละหมองอยู่หมองเศร้ากับซ้ำนี่ละ
เฮา ตอนที่เอยังน้อยเอก็อยู่จั่งซี้เดะค่ะบ่ได้แบบว่า
ครับ บ้านบ้านก็มีอยู่แต่ไม่ได้ขี้เกียจเข้าไปนอน
แต่
นอนนอนนี่มันสบาย
อีกจักหน่อยครบนี่ก็ โอ้ บ่อยากเข้าบ้านแล้วนะคะ
แม่แม่ครับ
เพราะว่าเบิ่งจากบรรยากาศแล้ว อื้อฮือ
เนี่ยเห็นไหมครับได้ยินเสียงนกปะได้ยินเสียงเขียดว่าจริงๆได้ยินเสียงเขียดเนี่ยเสียงธรรมชาติ
แน่ย่างไปเมื่อกี้นี่ก็กบเต้น
แมนแมนครับมัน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 มีความสุข
เป็นความใฝ่ฝัน
เข้าไปในบ้านเฮาอ่าบ่รู้ว่าเมื่อก่อนมักในบ้านอยู่ อาจจะเริ่ม มันบ่แก่หรอกมั้งเนาะ
ว้า
มันเริ่มแบบอยากอยู่ข้างนอกมันวุ่นวายไหมในบ้านไหม
เออบ่แก่ดอกเนาะว่าซั่นโอ้ย
ยังไม่แก่เรายังวัยรุ่นอยู่
ไม่หยังนี่ เอาพัดลมมาหยังนี่
เอาอันเอามาเป้าอันนั้นจ้ะ
อันนี้คือปลา พินเผาครับพินเผาเซ็ต บรรยากาศยามมื้อแลงบรรยากาศดีครับแต่ว่า อ่าเสียดายกับฝนตกลงมา ฝนตกลงมา มันเลยบ่แห้งจักเทื่อครับเลยบ่ได้ เฮ็ดหยังเลยได้แต่ปลูกต้นไม้มื้อนี้ก็ เอ่อปลูกต้นมะพร้าวครับ มื้อนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอม ไป สิบ สิบสามต้นครับทั้งเบิดกะลงต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้วเพราะว่าเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็เฮ็ดบ่ได้นอกจากปลูกต้นไม้ครับเพราะว่าฝน ฝนยังบ่หาย ฝนยังบ่หาย มันยังบ่แห้งดีก็เลยดินก็เข้ามาบ่ได้พอดินเข้ามาบ่ได้ปุ๊บ มันก็เลยทำเฮ็ดหยังต่อบ่ได้ห้องน้ำเฮ็ดอยากจะเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ครับ ไปใส่ล่ะไปใส่ อ่าอันนี้ก็เป็น พี่น้องครับเป็นลูกพี่ลูกน้องเพื่อนเนี่ยเป็น เป็นลูกของพี่สาว พี่สาวพ่อบ่าวนิพนธ์ครับ อันนั้นก็เป็นหลานอันน้อยๆเป็นเหลนครับ บ่าวนิพนธ์ก็มีเหลนล่ะ <laughs> ได้เป็นเหลนแล้วครับ มื้อนี้ก็ดีใจครับมื้อนี้ก็ อบอุ่นอีกมื้อนึงขอบคุณน้องสาวน้องเอ๋ พัชราพรครับ มาเยี่ยมมายามมาต้อนเอาปลา มาเผาปันกิน แล้วก็มากินข้าวแลงนำ ก็ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมมายาม ถึงบ่สะดวกสบายได้จอดรถไปพูนครับ จอดรถไปทางเพราะว่าถนนเละครับฝนตก ในย่างเขามาครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกครับเอาไว้ เบิดฝนแล้ว กาสิเฮ็ด เฮ็ดนะทางให้มันดีเฮ็ดห้องน้ำห้องท่า คือสิได้ให้พี่น้องเวลาเดินทางมากก็สิสะดวกสบายครับเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ลำบากแน่ช่วงนี้ เบิ่งนางเอกหน่อยเฮา ลูกครึ่งฮะลูกครึ่งพม่ากับลูกครึ่งลาวครับ ไทยพม่ากับไทยลาวครับ เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยพันดาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเนี่ย พาขี่รถเล่นในสวนครับ แครอท แครอทคิตตี้ยอกันครับ อ่ายอกันไปยอกันมาให้ให้กันมานี่ นี่ครับ ยอกันยังสิระเบิดขึ้น บรรยากาศยามมื้อแลงครับถ้าฝนบ่ตกก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ช่วงแรงๆมากกับบรรยากาศดีมาก ในแนมเบิ่งเขาทั้งคน เขากำลังเขียวครับ ก็ชวนผู้ไทดำ แอดเวนเจอร์มากินข้าวแลงนำครับบ่รู้ว่า สิมาบ่โทรไปบอกแล้ว กะ เหงาเหงาครับพี่น้องครับ <laughs> อยู่กันสามคน อ่าเวลา เฮ็ดเวียกแล้วยามมื้อแลงมากก็เหงาครับ ก็ดีแน่ได้ผู้ไทดำแอดเวนเจอร์ครับมันอยู่ไกล อำเภอบ้านม่วงกับบ้านบ่าวนิพนธ์นี่ก็ ห่างกันอยู่สิบห้ากิโลครับผู้ไทดำกับผมเนี่ยห่างกันอยู่สิบห้ากิโลเวลามีหยังแซ่บๆก็คือทอดกันครับโทรหากัน อ่าเวลา อ้ายเพิ่นมาจากธุระบางทีก็หิ้วของมาฝากน้องเที่ยว นี่แหละครับนี่คือมิตรภาพ มิตรภาพมันมันมีค่ามากกว่า กว่าเงินกว่าทองครับพี่น้อง ปลาทูตัวเดียวเฮ็ดจังได๋สิกินได้โดน ก็คือป่นแซ่บๆป่นแซ่บๆแล้วไปปันผู้นั้นปันผู้นี้กินปันพี่ปันน้องกินปันคนรอบข้างกิน เฮาก็สิได้กินโดนครับเพราะว่าหยังติ เพิ่นมีหยังแซ่บเพิ่นก็สิมาปันเฮากินครับซึ่งปลาทูจริงๆแล้วมันตัวน้อยๆอ่า มันกินได้บ่โดนนะครับมันกินได้คาบเดียวมันก็เบิดแต่ว่าเฮาเฮ็ดป่นแซ่บๆแล้วไปปันผู้นั้นผู้นี้กิน รับรองเฮาสิได้กินโดนครับบัดนี้ คนอื่นมีหยังแซ่บก็สิคิดฮอดเฮา คือจั่งเฮาคิดฮอดเพิ่น นี่คือมิตรภาพครับ มิตรภาพสำคัญมาก นางเอกเรากำลัง
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วครับ ตำบักถั่วปั่น
ถั่วสดสด
สาวเอ๋ พัชรพรซิมฝีมือแซ่บๆ
แซ่บอยู่บุ แซ่บ
แซ่บอยู่ดอกเพราะว่าบักถั่วบักถั่วมันสดไง
ตำ ตำยามใดแซ่บยามนั้น <chuckles>
บักถั่วมันสดแล้วเรา เก็บขึ้นมาใหม่ๆ
อืม มะนาว
ตำเผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่เดะ
ฮะ
เผ็ดอยู่
เฮ้ยเอาเลยตามสบายสองสาวเลย ง่ายกินยังก็ได้ไปกินซิมแล้วอยู่กินน้ำบ่ไหล
มีต้มไก่อยู่
บ่
ต้มไก่อยู่
อืม
ต้มไก่ในหม้อ ต้มแล้ว
นี่ครับตำถั่วครับ
ใส่มะกอกนำ
เอาคือใส่หลายแต่ผสมว่ะ ผสมยังแซวนะ
ส้มๆ
ใส่น้ำมะกอกใส่บักนาวครับ แต่หยอกกันหยอกกันไปหยอกกันมาพิษกันละบ้านี่ แครอทกับคิตตี้ครับ
จัดจาน
อ่าน้องเอเก็บผักบุ้ง
สุดยอดเลยค่ะ
ตามสบายเลยนะครับ
ค่ะไม่เกรงใจนะคะ
เหมือนบ้านตัวเอง เอาเลย
เดี๋ยวพักมากินกับถั่วน้องปิน
<laughs> นี่ครับผักสดๆ
นี่ผักสะแงงงามงาม
อืมเป็นอย่างกินก็ตำหุ่งแซ่บๆเนาะ
กินกับตำบักถั่ว ค่ะ
ตำหุ่งตำทั่ว
ผักบุ้งก็งามบักเขือ เลิศเลิศเลิศ
ฮะมื้อนี้ ได้ฟังเพลงพร้อม
เดี๋ยวเราสิไปปูสาด
เพลงก็ได้ฟังมื้อนี้โอ้มื้อนี้ขอบคุณ น้องเอ๋ พัชรพรมากครับมื้อนี้มากินข้าวกินน้ำน้ำอบอุ่นมาก อยู่กันสองสามคนเหงาครับ
เหงาเลยเนาะ
เวลามีแขกมาหาดีใจดีใจ
ผักปลอดสารพิษนะคะ อืม ผักบุ้งอัวอัว
ทางคุณได้ละตำหุ่งได้ละไอ้ตำทั่วได้ละทั้งหมด เป็นไง
ว้าว
อ่าเดี๋ยวให้น้องเอ๋ชิมหน่อยสิ อ่ะนี่ช้อนใหม่เลย
ขอซ้อนหนึ่งก็ได้
เอามือได้ปะ
นี่นี่นี่ เอามือเลยบ่เอาเลยนี
นี่แล้วเนาะ
่
อืม
เอาคอมเมนต์คอมเมนต์
เอาจับกินจับกินบัดนี้ <laughs> เป็นอะไรจ๊ะขอ
ถั่วมันสดละหวานอะ
ปลาร้าอีกนิดนึง
ปลาไหลอีกนิดนึงเออ น้องเอ๋บอกต้องจัดจ้าน
ไม่เป็นไรค่ะกินกินเค็ม
เนี่ย ลูกอีสานจังสิครับ
กินเค็ม
อยู่ง่ายกินง่ายนี่
พอค่ะ อืม ร้อย
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปกิน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวชมบรรยากาศ
ค่ะ
ต่อไปครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับนี่กำลังหาผ้าเข่า <laughs> วันนี้แล้ว
ขออนุญาตขัดสมาธินะคะทุกคน
วันนี้นั่งแบบ นั่งเพื่อนครับกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งกินแบบ
สบายสบายเนาะ
นะคือยังบ้านบ้านเฮาเนี่ย
เพิ่นบอกว่าคำว่าขัดสมาธิคือกินข้าวบ่อิ่ม
แมนครับแมนนี่
เป็นละคุณกุลสตรีไทยน่ารัก
เอาเอาไว้นั่งกับไว้นั่งกับปูกับยาพระเพียบเพิ่น
เออ <laughs> แมน
<laughs> พระเพียบกินเขาเอาไว้นั่งกับปูกับยา นี่ครับ ปลาเผา
อืม
ต้มไก่ต้มไก่บ้านครับ
ค่ะอาหารบ้านๆของเรา
ตำบักถั่วครับมื้อนี้
ต่อไปก็สิมากินปลา ต่อไปจะมากินปลาพี่บ่าวนิพล
มาครับเชิญเชิญปลาเลี้ยงไว้หลายครับ
เอามานี่
เยอะมากเอ้านางเอกน้อย ท่านได้ครับเราบลุกท่านได้ครับแล้ว มาครับพี่น้องครับบานนี้ครับนี่เมนูเฮาเสร็จเรียบร้อย
ป้ากับลุง
นะ
อยากกินข้าวเปล่าอีก
อ่าให้นางเอกหน่อยพี่เส้นกัน
กินข้าวเปล่า
นี่
กินข้าวก็ยังบอกป้ากับลุงดู
ต้ม
กิน
ต้มไก
ไก่
ต้มไก่โอ้โหกินกับปลาลูกกินให้ปลาลุงเบิ่งดูจะคำใหญ่ๆ
่
อืม
พวนอ่ะปลาขาใหญ่มานี่ละเป็นคุณหมอละ
สิเป็นหยัง
คุณหมอ
คุณหมอหยังลูก
หมอยังลูกมีหลายหมอเลยลูกมีหมอลำหมอนวดลูก
หมอลำ เอาหมอหยัง
นี่เราจะเป็นหมอยังคุณหมอรักษาคนป่วยปะ
นี่
อ๋อโอเคโอเคอย่าหลงหมอนะ <laughs> อ่ะไฟเขาออกแล้ว
คำแล้วอืม
โอ้น้องเอส
เดี๋ยวสักมื้อต้องไปกินตำ
นี่
พี่เอจะมักตำส้มตำ
อืม
ต้องกิน
แซ่บ
เอาไว้รอบหน้าจะไปกินฝีมือเอ พัชรพรครับ รอบนี้กินฝีมือน้องปินกัน
ตอนนี้ อยู่บ้านมีอ่าเขาเรียกว่าหม้องกินข้าวข้างนอกแล้ว
อืม
อืม ก็จะมีหม้อง
มีกบมีกบกบหลายปะเห็นหลายเติบนะ
ค่ะ โอ้กินบ่ทันเลยลืมเอามาฝาก
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไป
ฟ้าวโพด
ค่ะ
มีโอกาสจะไปกินญี่ปุ่นเลย
ค่ะ โอ้หลายอีหลีกินบ่ทันพี่
ครับ อ่ะเอิญพี่น้องกินข้าวนะ นัง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเอเบ้ายังกับ
อยู่อยู่ไสนี่
เอฟ ซี บ่าวนิพนธ์นะครับเมื่อนี้
ค่ะมื้อนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่บ่าวนิพนธ์นะคะ แล้วก็น้องปิ่นนะคะ ที่ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่บ่าวนิพนธ์เพราะว่า เพิ่นเป็นคน request มาบอกว่าอยากให้เอ๋มา
อ
มาเรียบร้อยืแล้วนะคะ
ม
เดี๋ยวอีกสัก จักหน่อยพี่เพิ่นสิเปิดหม้องนี้อย่างเป็นทางการ เดี๋ยวจะมาร้องเพลง อยู่โคกหนองนานี่ล่ะ ลุ้นๆว่าสิเว้าถูกบ่
ฮ่าเชิญเชิญเชิญครับ เดี๋ยวจะว่าโต๊ดเป็นน้องนาโคกครับ
เนี่ยค่ะ กินตำบักถั่วฝีมือน้องปิ่น ครั้งแรกกับการกินตำบักถั่วกับผักกะแยง เข้ากันเนาะ แซ่บคือเขาเจ้าว่าอีหลี
กับตำบักหุ่ง
อืม
อืม
แกงหน่อไม้เหรอ
เข้ากันเลย
อ่ะ บ่าวนิพนธ์ก็ขอบคุณเพื่อนครับขอบคุณ อ่าน้องเอ๋ พัชรพรครับมื้อนี้
ค่ะ
มากินข้าวกินน้ำน้ำอบอุ่นแห้งปกติอยู่กันสามคนเหงาครับ มื้อนี้ก็ได้ผู้มากินข้าวน้ำกันดีใจแห้งแล้วก็ดีใจที่มาเยี่ยมมายามถึง ขออภัยในความไม่สะดวกครับเพราะว่าได้จอดรถไว้ข้างนอกและย่างเอามา
เอามา
ตอนนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าบุกเบิก เป็นการหัวตามาเฮ็ดมาสั่งมันก็เลยยังบ่เรียบร้อยยังบ่เข้าที่เข้าทางครับ
ค่ะ
ก็ไว้รอบหน้าที่เรียบร้อยแล้วก็
ไหน
สิได้เชิญน้องเอมา
แม่
มามาร้องเพลงให้ฟัง เมื่อขึ้น
ได้เลยค่ะ
ขึ้นเฮือนใหม่เฮือนหน่อย เนาะลาพี่ลาน้องซ้ำนี่ครับ
ค่ะ
กินข้าวกันบานนี่จับแซ่มาจะค้ำให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อืม
อันนางเอก นางเอกนี่ คำใหญ่ๆเลย ตำบักทั่วฝีมือเจ้าของไปเลยคือคุยหน่อยนะ
อืม
แซ่บ
ป้ากับลุง
บ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดคิว
ยังบ่ฮอดคิว
ยังบ่ฮอดคิวลูก อ่า
แซ่บบ่ถึง
อ่าทีนี้ถึงคิวแล้วมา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 กินในปลายลุงมึงด้วย
อืม
คำใหญ่ๆคือแม่เลยเด้อ ปาด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ฝากช่องกัน เอาฝากช่องกันเร็วๆ
เอาเอางี้เอางี้ฝากช่องนะน้าเอด้วยฝากช่องพ่อด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพลคำตากล้าด้วยนะคะแล้วก็
ช่องน้าเอ๋ พัชรพรด้วยนะคะ
ช่องนะเอด้วยนะคะ
น้าเอ๋ พัชรพรค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>
ทำดูอะไรจบแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สบายดี
ใจร้ายแกล้งฮักบ่ยากปานใด
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่คนจริงใจ ฮู้บ่ว่าแกล้งเจ็บบ่เป็น โอ้ ความหักสุดๆเอาไปตัวผู้อื่นโลดอายโปรดอย่ามาทำร้ายใจ เพราะน้ำตาคงไหลกระเซ็นยามน้องฮักน้องก็ฮักจนเพื่อใจบ่เป็น ยามเจ็บเลยเจ็บแน่นๆสาธุเด้อหรือเป็นย้อนกำเวรของใจน้องนี้ ยามน้องฮักน้องก็ฮักจนเพื่อหัวใจบ่เป็น ยามเจ็บเลยเจ็บแน่นๆสาธุเด้อหรือเป็นย้อนกำเวรของใจน้องนี้ สาธุเด้อหรือเป็นย้อนกำเวร แต่สาดปางใด